สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai YouTube ครับนี่คาบาน่ารีสอร์ท นะฮะ ก็มีทั้งร้านอาหารและก็ที่พักครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นรีสอร์ทนะครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับว่าไงพี่
นี่ครับเป็น หน้าตาห้องพักนะครับ
สวัสดีครับพี่
ผมแวะมาทานข้าวที่นี่นะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้าไป ไม่ได้พักที่นี่ ก็ถ่ายแต่ข้างนอกมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นเรือนไม้ ผสมหลังคาจากฮะ เดี๋ยวมาดูตรง ทะเลหน้าหาดนะครับก็จะเป็น ลักษณะเป็นโขดหินนะครับ หาดทรายจะเป็นสีคล้ำนะครับ ส่วนใหญ่ของเกาะสุกรเนี่ยฮะ อยู่ในเขตอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังเนี่ย จะเป็นหาดทรายสีคล้ำ นะครับทำให้สงบ คืออาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่าที่อื่น นะ โอ้โหนี่เป็นโขดหิน แปลกตาครับสวย นู่นเป็น ไกลๆนู่นนะครับเกาะเพตานะครับ แล้วก็ อันนี้ไกลๆด้านนี้ก็เป็นเหลาเหลียงนะครับ เหลาเหลียงพี่เหลาเหลียงน้องครับ น่าจะเป็นโขดหินสวยดีครับ ด้านนู้นก็เป็นหาดทรายนะครับที่ คาบาน่านะครับ